พี่ไม่ต้องรีบไม่ได้พี่
ขอกล้องนี้นะครับ เล็ก เล็กกล้องนี้หนึ่งครับ โอเค
เล็กของกู
พี่เหรอ ของพี่เหรอ
เราขึ้นคนแล้วกัน
นี่นะครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค มาพร้อม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วหลังจากที่ไปหาพี่เต๋ามานะคะ ไม่เคยทราบมาก่อนในชีวิตนะคะ ว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยต้องมี กรรมวิธีแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือการนวดคลายเส้น หรือทำอะไร นี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ ผมมานวดเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
จริงเหรอคะพี่บอยทำอะไรอยู่อะคะ
นวดฮะผมเป็นสายนวด
สายนวด
ใครจะซ้อมอะไรกันไปผมไม่สนใจ
โอ้ย ปกติโทษค่ะปกติเวลาเตะฟุตบอลนี้เขาต้องมา
ไม่ใช่แจ็คมา
พี่อเล็กนั่ง คือเขาต้องวอร์มกันนานป่ะคะ
ก็ ถ้านักกีฬาจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่อาจจะไม่นานแต่ถ้าพวกเราอ่ะ วอร์มชั่วโมงนึงเล่นจริงๆประมาณสิบนาที
ทำไมเยอะขนาดนั้นคะ
เพราะว่า ก็ดูแต่ละคนดิ
ดูพี่บอยนะคะไม่ได้เตะมานานพี่บอยไม่เตะนานยังคะ หมายถึงเตะตุ๊ดอะค่ะ
อ๋อ เตะตุ๊ดก็
เซ็กซี่มาก
สมัยสกอย
ไม่ผมไม่เตะตุ๊ดครับผมรักตุ๊ด
จริงอะ
ใช่ครับ อเล็กก็รักตุ๊ดครับ
เอาเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วข่าวลือที่บอกว่าทั้งคู่กิ๊กกันนี่เรื่องจริงใช่ไหมคะ
โอ้โห ต้องถามอเล็กครับ
อเล็กว่า
อะไรนะครับ
กิ๊กกัน
จริงๆเราก็เปิดเผยมานานแล้วนะครับ <laughs> เราก็ไม่มีอะไรต้องแอบกันครับ
ไม่กลัวเกรทวรินทรโกรธเหรอคะ
อ๋อเราเราเราเป็นกลุ่มครับเราเป็นกลุ่มครับ
เป็น girl gang ฮะ
ฮะ
เป็น girl gang
ไม่ใช่ boy gang
ไม่ใช่ครับเป็น girl gang ฮะ
วันนี้พี่พี่บอยตำแหน่งพี่บอยเริ่มเจ็บแล้วใช่ไหม
อะไรครับเปล่าครับ
ทำ พี่เขาทำไมนวดตูดแน่นจังเลยอะค่ะ
เอ่อเพราะว่า หลังหลังจากเตะบอลแล้วเราต้องใช้ตูดเยอะครับ
พี่บอยอย่าพูด
อ่ะ มันนั่งไงเตะบอลเสร็จแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยเสร็จแล้วก็นั่งไงมันก็ใช้ตูดเยอะใช่อเล็ก
ใช่พี่
ค่ะ
ผมพูดไม่
สีส้มค่ะตำแหน่งอะไรคะพี่บอยค่ะ
ผมอะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะผมไม่เล่นอะไร
ปกติเล่นตำแหน่งอะไรคะพี่บอย
ผมก็เป็นเหมือน ตัวแถมตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเล่นบอลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมก็แล้วแต่เขาจะให้ไปเล่นอะไรผมก็ได้
บอยมาทำไมอ่ะถ้าเล่นไม่เก่ง
มันนวด
ผมนวดอย่างเดียวบอกแล้ว
แต่คนนี้นี่คะมาแรงเล็กไปข่าวว่าแบบเก่งจริง
ไม่ค่อยครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยครับก็เหมือนพี่บอยครับเราเราจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเรายังเตะบอลยังไม่ถึงห้าครั้งเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ทำงานเยอะไงไม่เป็นไร
ไม่ใช่ครับขี้เกียจมากกว่า <laughs> มันหาพวกไม่เจอครับหาพวกแบบว่า ก็เลยแบบ ปีนี้ก็เนี่ยเรามาซ้อมมานวดกันเพื่อที่เรียกความฟิตกลับมา
ใช่ความฮึกเหิมนะคะเพราะว่าหัวหน้าทีมพี่ออฟพงษ์พัฒน์ฝากความหวังไว้มากมายเลยค่ะ
ใช่พี่ออฟดีใจที่เราได้อยู่กับพี่ออฟ
ฮะ
ทำไม
ใช่เพราะพี่ออฟเขาเป็นแนวเก่าเนาะพี่บอย
แสดงว่าคุณไม่อยากอยู่กับพี่เต๋าหรือว่าไงครับ ฮะ
อะไรครับ
ไม่อยากไม่อยากอยู่กับพี่เต๋าหรือว่าอะไรครับ
ผมอยู่อยากอยู่ทีมเดียวกับพี่บอยอ่ะแล้วทำไมพี่บอยไม่ไม่อยากอยู่กับพี่เต๋าอะครับ
อ๋อ เพราะว่าผมอยู่กับใครก็ได้ครับอยากอยู่กับทีมกับเกรซเพราะว่าเกรซเขาจับก่อนเขาอยู่ทีมนี้พอดีครับ
อ๋อ
แต่เกตไปอัดไปอัดทูไนท์โชว์จะมาทันเหรอคะ
มาครับมาแน่นอนแต่เกรซเนี่ยนะครับที่เขาไม่อยากอยู่กับพี่เต๋าครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ต้องไปถาม
ต้องไปถามเขาเองครับไม่ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกับพี่เต๋า
นี่ ตายละ สร้างประเด็นอีกนะคะจะมาทำข่าวฟุตบอลเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปตั้งใจเชียร์นะคะพี่บอย
ในเมื่อวานเราเจอกันไม่เห็นบอกเลยว่าวันนี้จะมาครับ
มันเขามาเซอร์ไพรส์ไงพี่บอย
อ๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บหนึ่งนะคะให้ทั้งคู่ฟินกันก่อน หลังจากที่ร้อนมานานเราก็ขออยู่เบื้องหลังสองชายหนุ่ม
คนสัมภาษณ์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี
เอาอยู่นี่เหรอ
่หน้าเหมือนแต้วปะ
โอ้โหสวยกว่าเยอะเลยฮะไม่เคยเจอใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยครับผม
แต้วแวว
บอมเริ่มโกหกแล้ว
พูดจริงนี่บอมพูดจริงๆหน่อยดิ
จริงๆจริงไม่เชื่อเหรอ
เอาจริงๆเลยใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ค่อยมีคนเชื่อเลยเวลาพูดอย่าง
ไม่เชียร์ละสีส้มกลับบ้าน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะนี่คือน้องเป๊กแล้วก็น้องบอมธนิน
ครับผม
ครับผม
ค่ะแน่นอนสีส้ม เป็นไงฮะวันนี้เตรียมความพร้อมดูโดยโดยเฉพาะบอมตัวใหญ่น่าจะแรงเยอะ
ก็
รองเท้าก็ไม่ได้เตรียมมานี่ไปยืมก็มาด้วยซ้ำ
ไม่คือบอกให้เขาเตรียมไว้อยู่แล้วไง
เอาเหรอ อ๋อ
อ๋อเตรียมไว้อยู่แล้วโอเค
เออพร้อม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 
อ่ะแต่เป๊กนี่คือเห็นหน้าตี๋ๆอย่างนี้นึกว่าเตะบอลไม่เก่ง
เฮ้ยผมนี่ก็เตะมานานแล้วที่จริงผมเคยเตะบอลตั้งแต่อายุสิบสองปี
อ๋อเหรอฮะ
เล่นบอลโรงเรียนมาแล้วก็เคยติดทีมชาติตอนอายุสิบห้า
อืม
นี่คือทีมชาติ
ตอนอายุสิบห้านะ
พระเอกทีมชาติ
ใช่ตอนอายุสิบห้าเคยติดทีมชาตินักเรียนไทยไปแข่งที่ญี่ปุ่นตอนนี้ไม่นะฮะตอนนี้คือเตะบอลเล่นๆกับเพื่อนครับแล้วก็เตะบอลมหาลัยอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ล่ะคะ อ่า ค่ะอ่ะบอมปกติเตะบอลไหมคะ
อืม
เตะครับเตะคนนะ
เตะตุ๊ดด้วยเปล่า
อ๋อเวลามีเรื่องที่พาไปเนี่ยนี่ชอบเตะคนแรก
ไม่ใช่ละ
อ๋อเออแต่บอม
ไม่ค่อยเตะเท่าไหร่ส่วนมากจะเล่นเล่นเล่นบาสแล้วก็ตีเทนนิสบ่อยกว่า
ตัวใหญ่อ่ะนะ อ๋อค่ะจริงๆเล่นตำแหน่งอะไรคะที่เขาวางไว้โค้ชเคิร์ดวันนี้
ที่จริงผมเล่นไหนก็ได้ <laughs> ขอให้ได้ลง
ผมผมคงเล่นในสนามตรงไหนยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมาซ้อมครั้งแรกเลยครับวันนี้
อ๋อค่ะรู้สึกไงกับทีมสีส้มที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก
ใช่คนเยอะมากครับรู้สึกว่ามีแต่แบบเล่นเก่งๆทั้งเลยทั้งพี่เกรทอเล็กซ์แล้วก็พี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทีมสีส้มนี่แบบจะเหนือกว่า
ค่ะ
ยังไงก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
อืม
เนาะ
โดยเฉพาะมีนี่เจ้าบอมเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าสีส้มเนี่ยดูจาก โดยรวมแล้วหล่อกว่าด้วย
อ่า
จริงไหมเป๊กจริงไหมเถียงไม่ออกนะเถียงไม่ออก
จริงจริงจริงอันนี้จริง จริงเถียงไม่ออก
โคตรโมเลยค่ะคุณผู้ชมสีนี้ เอาตัวให้รอดเถอะบอม
ได้
รอดไหมคะบอม
รอดอยู่แล้วจริงๆ
ฟุตบอลไม่รู้บอมบอกว่าฟุตบอลไม่รู้แต่บาสเนี่ยรอดแน่ๆใช่ไหม
ผมวันนี้มาเตะฟุตบอลก็ดูจากลักษณะแล้วคือคนเยอะยังไงวันเนี้ย ก็สบายฮะรอเราก็อู้ในสนามไป
ค่ะเดี๋ยวจะรอเชียร์นะตอนนี้เขาจะเป็นลมแล้ว
ได้ฮะนี่ทาครีมกันแดดหรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอ
โนเลย
อ๋อไม่ได้ทาโอเค
เพียวริขู่มากเลยค่ะเฮ้ยไป tie-in ทำไมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเชียร์แล้วกันนะคะ
ครับผมขอบคุณมาก
ครับผม
บอม
นะครับ
มากครับ
กำอะไรไว้ข้างหลังอะ
ไม่มี
อ๋อไม่ได้การเตรียมพร้อมวอร์มมือวอร์มมือเมื่อกี้วอร์มมือข้างหลัง
สู้เขาค่ะ
เล่นบอลด้วยไม่ได้เล่นบาส
ครับผม
สู้เขานะพี่เป๊ก
สู้ครับผม
อ่ะเห็นเมื่อกี้แบกหลังปิดท้ายกับแบกหลังเข้าสนามเลยค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ยเป๊ก
ลุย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 
เป๊กเป๊กกินน้อยๆหน่อยนะทีเนี้ย
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับพี่จักรแล้ครับสวัสดีครับ
อุตส่าห์จะเรียกคุณชาย
อ๋อโอเค
คุณชายธราธรใช่ไหมคะตอนแรกเลยทำไมคุณชายวันนี้ไม่ใส่สูทผูกไทมาเตะบอลล่ะคะ
ครับครับ โอ้โหถ้าใส่สูทผูกไทแล้ววิ่งเล่นบอลได้ผมก็ใส่มา
โอ้โหค่ะวันนี้สลัดคราบคุณชายมาแป๊บหนึ่งเนาะ
<laughs> ใช่มันเป็นนักฟุตบอลวันหนึ่ง
ค่ะถ้าหน้าอกใหญ่ใส่เฟิร์สบาร์ก็ได้นะคะ แน่นเชียว
ยังไม่เท่านี้เลย
แหม เป็นไงบ้างคะความพร้อมสีส้มซึ่งมีพี่ออฟปองศักดิ์เอ้ยออฟพงษ์พัฒน์อยู่ในทีม
ครับ ออฟปองศักดิ์แล้วเขาเป็นนักร้อง
เออ
พี่ออฟพงษ์พัฒน์ของเรานี่แหละเป็นผู้กำกับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นนักฟุตบอลด้วยนะพี่ออฟเนี่ยก็
ใช่
วันนี้เป็นวันแรกที่ผมได้มาซ้อมครับ
ค่ะ
ก็ พยายามฟิตร่างกายอยู่ตลอดแล้วก็เตะฟุตบอลอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างต้อง
หลายคนหวาดกลัวกับฝีเท้าของ เกรท ไรเดอร์นะคะ
จริงเหรอ
จริง
ผมจ่ายตังค์ไปเยอะดิ
เมา
ก็ก็เล่นบอลอยู่เรื่อยๆครับถ้ามีเวลาแต่ว่าก็ผมว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนะเนาะเราก็ต้องดูแลความฟิตตัวเองไว้อะไรเงี้ยก็เป็นเป็นงานงานหนึ่งที่ผมเฝ้ารอเหมือนกันครับฟุตบอลช่องสาม
ค่ะอืม อ่า ค่ะ แต่ไงก็ไม่เท่าพี่บอยนะพี่บอยดูอาวุโสกว่า
บอยบอยปกรณ์ใช่ไหมเป็นพี่ผมนะฮะต้องจำไว้เขาเป็นพี่ผมผมก็สวัสดีเขาตลอด
จ้ะ ค่ะ ค่ะแต่ตัวเองเรียกแบบเฮ้ยบอย
เรียกว่าไอ้ไอ้บอย
โธ่
ไอ้ไอ้ตุ๊ดบอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวพี่บอยเป็นตุ๊ดเหรอคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ออกอากาศไม่ได้ไงถ้าจะเรียกไอ้เฮียบอยก็ไม่ได้ไงเพราะว่ากล้องถ่ายอยู่
โอ้ย สะเทือนใจไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไปดูดออก
มันมีระบบเซ็นเซอร์อยู่นะ
เออครับเป็นรักกันครับรักกัน
ฮะงงเลย ละกันค่ะ
เขาเป็นพี่ผมปีหนึ่ง
อ่าถามต่อไม่ถูกเลย
หาว่ามา
ตัวเองเล่นตำแหน่งไหนคะซ้ายขวาเอ้ยไม่ใช่ปีกซ้ายปีกขวาหน้าหลัง
ก็ถ้าปกติแล้วปกติผมเล่นผมก็เล่นกองหน้าครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าพี่ออฟพงษ์พัฒน์จะจับให้ไปยืนตำแหน่งไหน
ค่ะ แสดงว่าเป็นดาวซันโว
เป็นดาวซันโวแล้วก็บางทีก็ซันโวได้บ้างไม่ได้บ้างนะอย่างปีที่แล้วเป็นต้นนะครับยิงไปสิบไม่เข้าสักลูก
จริงฟอร์มตัวเองดีมากคนอื่นมาพี่โกตงเวอร์ติปลาเขาหมด
ใช่ ยิงยิงกระจายเลยครับแต่ไม่เข้าสักลูกฮะ
โถไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวเขาได้อะไรนัดล้างตา
ตั้งใจใหม่ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วฝากไว้หน่อยศุกร์นี้ละครตัวเองมาแล้ว
เออ
เป็นแบบเชล็กโฮมมากนะมีปลอมตัวเชล็กโฮมอ่ะ
อะไรนะ เออใช่ใช่ใช่ก็ฝากนะครับคุณชายธราธรนะครับวันศุกร์ที่สิบห้านี้
ค่ะ
on air เป็นวันแรกก็
ค่ะ
อยากจะให้ติดตามกันเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของช่องสามแล้วผมก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเล่นโปรเจกต์นี้แล้วก็
ค่ะ
มันเป็นการเรียกว่าเป็นการเปลี่ยน character
อ๋อ
อาจจะเคยเห็นผมในบทบาทที่แบบซ่าๆกวนๆอะไรเงี้ยครับก็อันนี้เป็นบทบาทคุณชายก็ อยากให้ลองเปิดใจดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ติดตามด้วยเพราะว่าเรามาเปิดมีอีกสี่ซีรีส์ตามมาเนาะ
ใช่ครับเราก็เป็นเปิดเลยนะกดดันด้วยแล้วก็ เออลองดูแล้วกัน
อ่ะลองแหมแค่นี้ก็หล่อจะตายอยู่แล้ว
คิดว่าดีแน่นอนครับสนุก ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะเชียร์นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปกับพี่เกดอะไรด้วยหน่อยที เกดพี่เกด